นะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก๊อฟเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็ในชั่วโมงนี้นะครับ เราก็ยังจะอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมโดยการใช้ภาษา Scratch อยู่เหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วครูสอนในเรื่องของการใช้คำสั่งพื้นฐานไปในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคำสั่งควบคุมนะครับ คำสั่งเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ คำสั่งที่ครูจะใช้ก็คือเมื่อคลิกนะครับ เมื่อคลิกรูปธงนะครับ แล้วสั่งให้ โปรแกรมทำอะไรนะครับ เมื่อมีการคลิกรูปธงเนี่ยนะครับเนาะโปรแกรมจะเริ่มทำงานในส่วนไหนบ้างนะครับอันนี้คือคำสั่งแรกของอาทิตย์ที่แล้วที่ครูได้ สอนไปนะครับคำสั่งที่2ก็คือรูปลักษณ์รูปลักษณ์ก็คือจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการไม่ว่าจะใช้ในการแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ หรือจะเป็นการพูดเนี่ย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนตัว costume ต่างๆอันนั้นนะเดี๋ยวครูก็จะได้อธิบายไป ตาม ชั่วโมงเรียนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังเป็น ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นอยู่นะครับเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของคำสั่งที่เราได้เรียนไปแล้ว แต่ก็จะเป็นการสอนเพิ่มเติม เรียนเพิ่มเติม ยากขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วจะเป็นการ ใช้คำสั่งเพียง costume เดียว หรือว่าตัว sprite ตัวเดียวนะครับ สั่งให้ sprite 1ตัวเนี่ยนะครับ แสดงนะครับ แสดงคำพูดหรือว่าแสดงข้อความออกมาทางหน้าจอนะครับ ไม่ว่าเราจะแสดง เป็นตัวเลขตัวอักษร อะไรพวกนี้เราก็สามารถแสดงได้นะครับ แต่วันนี้นะครับในวันนี้ครูก็จะนะครับ มาสอนในเรื่องของการนะครับ การเขียนโปรแกรมเพื่อให้ตัว costume เนี่ย สนทนากัน นะครับ สนทนากันระหว่าง costume ตัวที่ 1 และก็ costume ตัวที่2นะครับ flow หรือว่ารูปแบบการทำงานนะครับ รูปแบบการทำงานหรือว่า flowchart นั่นนะครับ รูปแบบการทำงานก็คือนะครับ เมื่อ costume ตัวที่ 1 พูดนะครับ costume ตัวที่ 2 ต้องทำการหยุดรอ นะครับ หยุดรอเพื่อที่จะให้ costume ตัวที่1นะครับ พูดให้จบแล้วค่อย costume ตัวที่ 2 ค่อยพูดตามนะครับ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของบทสนทนาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของบทสนทนาเนี่ย ครูก็จะให้นักเรียนเขียนบทสนทนาเนี่ยขึ้นมาเองนะครับ อันนี้พูดไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานนะครับ เป็นงานให้นักเรียนเขียนบทสนทนาระหว่าง ใครก็ได้2คน3คนก็ได้นะครับ อันนี้ให้เขียนบทสนทนานะครับ ลงในสมุดนะครับ อันนี้จะเป็นงานนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าในเรื่องของการเรียนนะครับ เนาะในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ จะให้นักเรียนเขียนบทสนทนานะครับ มาส่ง นะครับ ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยนักเรียนอาจจะ บางคนอาจจะมี คอมพิวเตอร์ที่บ้านสามารถเขียนได้ แต่ถามว่าในสมาร์ทโฟนก็มีหลายคนทักเข้ามาถามว่าครูครับในสมาร์ทโฟนสามารถดาวน์โหลดได้ไหมครับ ก็ในสมาร์ทโฟนก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเจ้าตัว ระบบปฏิบัติการ Android หรือว่าในระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ นักเรียนก็สามารถ search เข้าไปในถ้าเป็นใน Android นักเรียนก็เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Scratch เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับ Scratch เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกนะครับ นักเรียนก็ ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งนะครับ ซึ่ง ในเจ้าตัวโปรแกรม ในสมาร์ทโฟนอ่ะมันก็จะทำงานค่อนข้างที่จะไม่สะดวกเท่าไหร่ แต่ถามว่ายังมันเขียนได้ไหม มันก็สามารถ ทำงานได้เช่นกันนะครับ สามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ เนาะบทสนทนาเนี่ยครูจะให้นักเรียน นะครับทำการเขียน นะเราจะเขียนระหว่าง เพื่อนกับเพื่อนสนทนากันก็ได้ หรือเราจะสมมุติ นะครับ ตัวละครของเราขึ้นมาก็ได้นะครับ อารมณ์มันก็จะเหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ หนังสือการ์ตูนนักเรียนจะเห็นว่าเอ้ยนั่นอ่านเวลาเรา มันก็จะมีข้อความอยู่บนหัวตัวการ์ตูนใช่ไหม ตัวละครแล้วก็เราก็อ่านตามช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเงี้ย นะครับ อันนี้ก็รูปแต่เราจะเอาเหมือนในนั้นมาเขียนเป็น โปรแกรมเพื่อให้ตัวละครเหล่านั้นมันสนทนากันนะครับ สนทนากันก่อน นะครับ ก็ โอเค ก็รูปแบบมันการทำงานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 1 พูดจบแล้ว ตัวที่ 1 พูด ตัวที่ 2 ต้องหยุดรอนะครับ หยุดรอจนกว่าตัวที่ 1 พูดจบ แล้วก็ให้ตัวที่ 2 พูดตามนะครับ ก็คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมี1คำสั่งเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์เมื่อคลิกนะครับ คำสั่ง รูปลักษณ์นะครับ การใช้คำพูดนี่นะครับ มันก็คือคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลนี่แหละนะครับเนี่ย นะครับ สั่งให้มันพูดเมื่อทำการคลิกธงเนี่ยนะครับเนี่ย เนาะ ก็ แล้วก็อีกหนึ่งคำสั่งที่ครูจะใช้นักเรียนอาจจะใช้คำพูดที่เป็นหยุดรอเป็น2วินาทีตัวนี้ก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะใช้ตัวควบคุมก็ได้นะครับคำสั่งควบคุมก็ได้คำว่ารอนี่นะครับ อันนี้ก็ได้เช่นกันแต่ครูวันนี้ครูจะใช้คำสั่งนี้ดีกว่านะครับเพื่อให้มันแยกได้ชัดเจนว่าอันนี้คือรอ นะครับ เนาะอันนี้คือรอคำสั่งควบคุมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ เนาะ โอเคคำสั่งหลักๆก็จะมี3คำสั่งนี้นะครับเมื่อคลิกนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ แล้วก็ควบคุมนะครับคำสั่ง มี3คำสั่งหลักๆนะครับที่เราจะใช้ในการทำบทสนทนาให้ตัวการ์ตูน2ตัวการ์ตูนเนี่ยสนทนากันนั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นครูก็จะทำการ เลือกตัว sprite ที่ครูต้องการที่จะให้มันมาสนทนากันนะครับตัวแรกครูก็จะเอาแมวนะครับตัวที่2เอาตัวอะไรดีเลย ครูขออนุญาตหาก่อนแมวสนทนากันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหาอะไรดีเนาะเอาเป็ดก็ได้ นี่บทสนทนากันนะครับ โอเคเป็ดนะครับ สนทนากัน ยังไงให้คนละฝั่ง อันนี้ก็ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็ดหันหน้าใส่นะครับเราก็อาจจะมา แก้ปัญหาตรงนี้นะครับให้มันกลับหัวมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำการ แยกคอสตูมให้ชัดเจนนะครับให้มันหันหน้าหากันแบบนี้ โอเคจะเป็นบทสนทนาแบบนี้นะครับ เนาะซึ่งในโทรศัพท์มือถือมันอาจจะ ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะอันนี้เดี๋ยวครูก็จะ ทำการเลือก background หรือว่าพื้นหลังนั่นเองนะครับ อ๋อเดี๋ยวครูทำการหา background ก่อนนะครับครูขออนุญาตนะครับ พื้นหลัง background ก่อนเอาอะไรดีเอาเวทีนี้แล้วกันนะครับ หากินนะครับเวทีหากิน นี่นะครับครูทำการ จัดองค์ประกอบให้ตัวละครเรียบร้อยโอเคนะครับมาที่โค้ดกันเลย นะครับ เรามาดูตัวละครตัวที่1คือแมวก่อนนะครับ สัญลักษณ์ที่เราจะใช้ก็คือ นะครับเหตุการณ์นะครับเมื่อคลิกธงเลยนะครับเมื่อคลิกธง ตัวแมวก็เช่นกันไอตัว เป็ดก็เช่นกันนะครับต้องเอาเมื่อคลิกธงมานะครับนี่ เมื่อคลิกธงจะทำให้ ตัว ละครเริ่มทำงานนั่นเองนะครับตัวคำสั่งเริ่มทำงานนะครับเมื่อคลิกนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราคลิกปุ๊บเนี่ย จะโปรแกรมคำสั่งจะทำงานตามที่เราคลิกนะครับสมมติว่าครูใส่ พูดสวัสดีเลย นะครับอันนี้ครูก็ใส่เหมือนกันเลย ใช้คำสั่งพูดเหมือนกันเลยนะครับเมื่อครูทำการคลิกธงจะเห็นได้ว่า ตัวสไปซ์2ตัวเนี่ยพูดพร้อมกันเห็นไหมครับ กระบวนการทำงานมันที่ครูบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นคือยังไงครับ คือเมื่อหนึ่งตัวมีตัวละครหนึ่งตัวพูด อีกตัวหนึ่งต้องหยุดรอนะครับ ในที่นี้ครูจะให้เจ้าตัวแมวเนี่ยพูดก่อน แล้วให้ตัวเป็ดหยุดรอนะครับอ่ะครูให้ตัวแมวพูดคำว่าสวัสดีนะครับ ให้ตัวแมวพูดคำว่าสวัสดี มิฉะนั้นแล้วตัวเป็ดต้องทำการหยุดรอก่อน ก่อนที่จะพูดนะครับ ครูก็ทำการเอาคำสั่งควบคุมมานะครับคำสั่งควบคุมมาใส่ ให้มันหยุดรอกี่วิล่ะ ให้มันหยุดรอสัก 2 วินาทีนะครับ แล้วค่อยๆพูดสวัสดีต่อ เราลองไปรันโปรแกรมดูปุ๊บ สวัสดีนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ นักเรียนเห็นว่าตัวละครตัวนี้นะครับ ข้อความมันไม่หายไปนะครับ เมื่ออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ถ้ามีการตัวละครตัวไหนพูดกลับมาตัวนั้นต้องทำการหยุดรอ มิฉะนั้นแล้วตัวแมวก็ทำการหยุดรอเช่นกัน หลังจากที่พูดแล้วนะครับ พูดปุ๊บต้องหยุดรอ 2 วิเพื่อให้ตัวเป็ดพูดต่อนะครับ อ่ะเราลองทำปุ๊บสวัสดีนะครับ ข้อมูลนี้ไม่หายไปนะครับ ไม่หายไป ไม่หายไป เราจะทำยังไงให้มันหายไปเนาะนะครับ เราก็เปลี่ยนคำสั่งก็ได้นะครับนี่เปลี่ยนคำสั่งตรงนี้ เราอาจจะใช้คำสั่งพูด 2 วินี่ตรงนี้นะครับ แล้วหายไป แบบนี้ปุ๊บสวัสดี เห็นไหมครับ ถ้าเราใช้คำสั่งนี้คำสั่งนี้กับคำสั่งนี้แตกต่างกันนะครับคำสั่งนี้จะพูดแล้วก็ถ้าไม่มีการพูดต่อมันจะทำให้การทำงานเราค้างเนี่ยดูนะครับ สวัสดีนะเรากดปุ๊บสวัสดีปุ๊บสวัสดี สวัสดีเห็นไหมครับ มันจะค้างนะครับมิฉะนั้นแล้วการที่เราจะใช้เราก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของคำสั่งที่เราจะใช้ด้วยนะครับในที่นี้ครูก็ขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้คำสั่งนี้นะโอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้คำพูดสวัสดีเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็หยุดรอนะครับ อันนี้ก็รอก่อนแล้วค่อยพูด พูดเสร็จแล้วก็ต้องรอเหมือนเดิมนะครับ รอเหมือนกัน 2 วิเช่นกัน นี่ครับ มันก็จะเป็น pattern แบบนี้ สวัสดี สวัสดี เห็นไหมครับ แล้วก็หายไปนะครับ อ่ะเรามาดูแล้วเราจะทำให้ตัวละครมันสนทนา มีบทสนทนาอะไรบ้างล่ะ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เราอยากใส่อะไรใช้คำสั่งนี้เลยรูปลักษณ์2วิ สวัสดี แนะนำตัวก็ได้ครับ สวัสดี ถามไถ่ก็ได้ สวัสดี คุณชื่ออะไรหรอ คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ รัน สวัสดี อันนี้ตอบมาสวัสดี คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ ตัวเป็ดก็ทำการตอบกลับ อึ๊บ ผมชื่อ เป็ดครับ นี่นะครับ ปึ๊บ สวัสดี สวัสดี คุณชื่ออะไรครับ ผมชื่อเป็ดครับอันนี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปแบบการทำงานแบบนี้นะครับ รูปแบบการทำงานก็คือ1ตัวมี ถ้าสมมุติว่าเป็ดพูดก่อนนะครับ ถ้าในกรณีเป็ดพูดก่อนล่ะ เป็ดพูดก่อน เป็ดพูด แมวต้องทำอะไรครับ แมวต้องทำอะไรก่อน ถ้าเป็ดพูดก่อน แมวก็ต้องทำการ หยุดรอก่อนนะครับ หยุดรอก่อนแล้วก็ค่อยพูดตาม นี่นะครับ เมื่อพูดเสร็จแล้วก็ต้องหยุดรอให้ เป็ดพูดก่อนแล้วก็พูดตาม นี่นะครับ พูดเสร็จรอ รอเสร็จพูด นะครับ พูดเสร็จรอการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดี สวัสดีนะ ผมชื่อเป็ด อันนี้ครูไม่ได้สลับในเรื่องของ คำพูดนะครับ แต่ครูทำให้ดูว่า ในการที่เราจะทำการ เปลี่ยนหรือว่าสลับ จะให้ตัวละครตัวไหนพูดก่อน หรือให้ตัวละครไหนพูดหลัง เราก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการใช้คำสั่งนะครับคำสั่งง่ายๆ ในเรื่องของการ ทำบทสนทนา หรือว่าทำตัวละคร สนทนากันง่ายๆนะครับคำสั่งหลักๆ ก็จะมีอยู่ 3คำสั่งก็คือคำสั่งควบคุมคำสั่งเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ก็คือเมื่อคลิก นะครับคำสั่งที่ 2 รูปลักษณ์ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลนั่นเองเนี่ย แสดงผลออกทางหน้าจอโดยการพูดโดยการแสดงคำที่อยู่ข้างในที่เราสามารถพิมพ์ได้เอง นะครับ พูดอะไรล่ะให้มันพูดอะไร หรือว่าให้มันแสดงค่าอะไรออกมาทางหน้าจออะไรเนี้ยนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมในรูปแบบของบล็อกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็จะเป็นการเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันง่าย ๆนะครับ ในเรื่องของ โปรแกรมเหล่านี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะ ปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเนาะแล้วก็มีหลากหลาย ในการเขียนนะครับ ซึ่งเราอาจจะเขียนในรูปแบบหรือเขียนในคอมพิวเตอร์หรือว่าเขียนในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็ได้ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับครูก็มีการบ้านให้นักเรียนที่ครูพูดตั้งแต่ต้นชั่วโมงละ ในเรื่องของการเขียนบทสนทนานะครับ ให้นักเรียนเขียนบทสนทนานะครับ ใส่สมุดนะครับ เนาะ ในส่วนตรงนี้ในเรื่องของโปรแกรมเนี่ยถ้านักเรียนสนใจเพิ่มเติมจริงๆนะครับนักเรียนก็สามารถติดต่อถามครูได้ว่าครูครับหนูอยากลองเขียนบ้าง หนูต้องทำยังไงหนูมีแค่โทรศัพท์มือถืออาทิตย์หน้า ครูช่วยสอนในรูปแบบในเรื่องของการเขียนในโทรศัพท์มือถือให้หนูดูหน่อยอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวครูก็จะได้ เขียน ใช้โทรศัพท์มือถือในการ เขียนโปรแกรมให้ดูนะครับเพื่อจะให้นักเรียนได้เข้าถึงในเรื่องของการเขียนโปรแกรมให้มัน ควบคุมเนาะนะครับเนาะใน เพื่อที่จะให้ นักเรียนได้ ยังไงอ่ะให้นักเรียนได้มีความ เข้าใจมากขึ้น นะครับถ้านักเรียนได้เริ่มทำเองนักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่อย่างว่าในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับมันช่วงนี้มันยังไม่ ค่อยมีมันยังไม่มีความพร้อมเนาะ ส่วนตัวนักเรียนเองก็ยังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุกนะครับมันก็ผ่านมา ประมาณ ระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่มันก็อย่างว่าแหละเรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก่อนมันก็ค่อนข้างที่จะสะดุดอยู่พอสมควร นะครับอันนี้ครูก็ไม่ได้โทษอะไรนักเรียนนะครับไม่ได้โทษอะไรมากมายนะตัวครูเองก็ เหมือนเป็นเหมือนกันเนาะเราก็เข้าใจสถานการณ์ในส่วนตรงนี้นะครับเนาะ ก็การบ้านของนักเรียนก็คือให้นักเรียนเขียนบทสนทนามา1หน้ากระดาษนะครับไม่ต้องเว้นบรรทัดนะครับ1หน้ากระดาษนะครับก็เขียน A B นาย A กับนาย B ก็ได้นายกกับนายขอหรือถ้าอยากจะให้ดีหน่อยก็ตั้งชื่อว่านายแมวคุยกับนายเป็ดอะไรประมาณนี้นักเรียนก็ไปตั้งชื่อ บท คำพูดของนักเรียนเองนักเรียนอาจจะเขียนเป็นการ์ตูนพูดกันมาก็ได้หรือจะเป็นการสนทนาแนะนำตัวก็ได้แล้วแต่นักเรียนหรือ นักเรียนอาจจะไปเขียนบทสนทนา ในการ์ตูนเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก็ได้นะครับขอเป็นการ์ตูนที่มัน สร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์เนาะไม่เอาเรื่องที่มัน เกี่ยวกับ เรื่องลามกอนาจารอะไรพวกนี้นะครับใช้คำพูดที่มันเหมาะสมในการเขียนเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้ครูก็ สรุปนะครับอาทิตย์นี้ก็ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับการใช้คำสั่งพื้นฐานในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ ทบทวนในเรื่องของ flow chart ก็คือกระบวนการทำงานหรือว่าขั้นตอนการทำงานซึ่งวันนี้ครูอธิบายในเรื่องของ flow chart ที่เป็นการอธิบายโดยการใช้คำพูดนะครับ ไม่ได้เขียนเป็น flow ที่เป็นการใช้สัญลักษณ์นะครับเป็นการอธิบายขั้นตอนการทำงานโดยการใช้คำพูดนะครับว่า รูปแบบการทำงานของโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ รูปแบบการทำงานของโปรแกรมขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมคือขั้นที่1นะครับ ถ้านาย A พูดนาย B ต้องหยุดอะไรประมาณนี้ ถ้านาย B พูดนาย A ก็ต้องหยุดนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานของมันนะครับ มีคนหนึ่งพูดคนหนึ่งก็ต้องหยุด จนกว่าจะจบการทำงานของโปรแกรมนั่นเองนะครับ ในส่วนของนี้ก็รูปแบบการทำงานก็อาจจะเป็นการทำงานแบบ จะเขียนแบบมีเงื่อนไขก็ได้นะครับนาย A พูดถ้านาย A พูดเนี่ยเงื่อนไขก็มาแล้ว ถ้านาย A พูด จริงก็ให้นาย B หยุด นะครับ ให้นาย A พูดก่อน พูดจนจบพูดอะไรล่ะ ถ้าพูดจบแล้วก็ให้ได้ ก็ให้ขึ้นไปพูดใหม่นาย A พูดนาย B พูดก็ว่ากันไป หรือ ในส่วนตรงนี้เราอาจจะเขียนเป็นลำดับขั้นตอนเลยก็ได้นะครับนาย A พูด นาย B หยุดเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์อยู่แล้ว เหตุการณ์การพูดไม่ได้มีการรับค่าอะไรพวกนี้เราก็เขียนเป็นลำดับขั้นตอนเลยขั้นตอนที่1นาย A พูด นาย B หยุดรออะไรพวกนี้นาย B พูดนาย A หยุดรออันนี้ก็จะเป็น flow chart เป็นกระบวนการทำงาน นะครับ เนาะ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับในส่วนของงานหรือว่าในอยากจะเขียนโปรแกรมเพิ่มเติม ด้วยตัวเองนะครับ นักเรียนก็สามารถติดต่อครูมาได้นะครับ ทักมาหาครูได้เนาะ <coughs> ก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ การบ้าน1อย่างก็คือให้นักเรียนไปเขียนบทสนทนานะครับ ให้ได้1หน้ากระดาษนะครับ จะเป็นบทสนทนา2คน3คนก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ บทสนทนานั้นต้องมี ต้องเหมาะสมนะครับไม่ใช้คำพูดที่มันไม่เหมาะสมเนาะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะ พยายามทำให้มันหลากหลายทั้ง เขียนในคอมแล้วก็เขียนในตัวสมาร์ทโฟน เดี๋ยวครูจะมา สอนในเรื่องของการดาวน์โหลด ในตัวสมาร์ทโฟน ให้นักเรียนดูเผื่อนักเรียนจะได้นำไปใช้จริงนะครับเนาะในส่วนตรงนี้ ก็สำหรับอาทิตย์นี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่อาทิตย์หน้า หวังว่านักเรียนจะดูคลิปของครูจนจบ หวังว่านักเรียนจะมี การสืบค้นต่อเนื่อง นะครับ เพื่อเป็นความรู้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ